โอเค วันนี้เราจะมา เอิ่ม อ่ะ พับจีกันนะคะบอกว่าอัปเดตแล้วใช่ไหม อ่ะ รับของฟรี ไปวงการต่อเลย อืม เริ่มต้นเดินทางใหม่ อ่ะ ของใหม่ทั้งหมดเลยครับ ไอ้กด อืม อ่ะ อันนี้เราจะมาสุ่มบ้าง นะไปที่ร้านค้าเลย เราจำไม่ได้แล้วว่าที่สุ่มมันอยู่ไหน เราเคยเล่น อยู่ เราเคยเห็นคนอื่นสุ่มอยู่ที่เขาใช้อย่างแลกกล่องอะ อยู่ น่าจะไม่ใช่อันนี้ น่าจะเป็นอันนี้กล่อง กดออกเลย ปิ้ว กล่องแอร์ธรรมดา เอาอีกครั้ง ขอของดีขอของดี ว้าวหมวก อีกครั้งเลย ออกเป็นอะไรออกเป็นอะไร หมวก เข้าท้ายแล้ว ขอของดีๆขอของดีๆว้าว อ่ะ ที่คลังกันเลย ชุดอะไรอ่ะ อ้าวเขาแจกตอนไหนเนี่ย ไหนว่าอ้าวนี่ไงหน้ากากใหม่ นี่ไง ชุดใหม่ นี่ กางเกงนี่ อ่ะ เดี๋ยว เอ้ยครั้งนี้เราจะเล่น เอ่มอาณาเขตกันบ้างนะเขาจะสุ่มโหมดให้เราเป็นโหมดแรงโหมดสไนอยู่ โหมดลูกซองอะนะ เราจะพูดกันเลย ระหว่างนี้เราก็ รอไป มาแล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่ชุดอะไรกันนี่ สวยจัง เราเข้าเกมโหลดของ รีบแล้วกันแล้วก็เข้าเกมมา ไปดูหน้าหน่อยเข้าเกม อ่ะติดตามเลย
Okay.
คุณบอกโอเคโอเคอะไร ตรงขอบวง เลย
Let's go. I'm really sorry. Okay.
รู้สึกจะเป็นคนจริงๆนะครับไม่ใช่บอท พิมพ์กันอย่างนี้ไม่ใช่ ใช่บอทแน่ ไหนครับปล้นของหน่อย อ้าว ว้าวได้ปืน อ้ายิงไม่ทันเขา ไม่นะ ตาย ไม่เลยเราเล่นอีกครั้งก็ได้ ครั้งนี้เราจะเล่นโหมดธรรมดาแล้วกัน ชุดนี้รู้สึกจะไม่ได้ช่วยอะไรเลย แต่ก็ท้อเลย อ่ะโหมดธรรมดาคนเดียว กัน เข้าเกมเลย เลือกชุดใหม่อย่างให้เลยไฟน้ำ กลับที่เดิมอ้าวเข้ามาแล้ว ขอชุดมาชุดโพนี่ ยาว โพนี่ รถบาร์ เอาเป็ดน้อยจำชื่อมันไม่ได้ เข้าคุยกันเลย อ่ะตอนนั้นผมเห็นเมืองตรงนั้นผมจะลองไปขึ้นมันดู เฮ้ยวิ่งแหลกๆวันเนี้ย ว้าว ขึ้นได้ด้วยนะ ว้าว คนหนึ่งหลายคน ทำ ตรงนี้นะแค่ดูก่อน นี่ ตรงนี้ เออตรงนี้ เราจะถึงไหม ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะครับ โอ้ย จากการประเมินของเราเนี่ยน่าจะ ไม่มีคนนะ จากตอนกลางเราสิครับ แม่ไม่มี เปล่าขอสบาย โกดังอันนั้นนะครับ หน้าไม้ พื้นหน้าไม้เหรอ เราใช้ดูก็ได้ หน้าไม้ หน้าไม้
คงฟิลไป
ไม่เคยเล่น อ้าวจะเลิกยิงกันแล้วเหรอ
ไม่มันมี Discord แต่มันไม่ได้อยู่กัน
กล้องเป็นอย่างนี้
ที่นี่ กูมากับกัปตันเพื่อนเข้าดิสเลยกูรอแล้ว โอเคกูกูรอรอในดิสนะเพื่อน อืม
พอยิงกันเร็วซะเหลือเกิน
เล่น Battlefield ไหม เกมกูเล่นสองเกมเองก็ไม่มีใครนี่ก็ได้กู
รีโหลดก่อน โอ้เอเคเอเคไม่เอาหน้ามาแล้ว
ถ้าไม่มีใครเรา กูแค่รอมึงอยู่ในนี้เลยเพื่อน คอมกูแรงพอไอ้เหี้ยอย่ามา
โอเค
เออแรงมาก
สวยครับสวย
ไม่อยากจะโม้ อาร์มอาร์มอาร์มไม่เพื่อนไม่ไม่ไม่
โอ้
ไม่ไม่อยากจะโม้อัพแรมร้อยยี่สิบแปด
โอ้โอ้ปืนนี้ปืนนี้ ชึบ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 
การ
เอาปืนนี้ดีกว่า
การจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ศูนย์เก้าศูนย์น่ะ
ทิ้งลูกซอง
ซี พี ยู ก็เป็น Ryzen สิบ อ่ะเออ
I'm out. Need ammo.
ร้อยยี่สิบแปดตัว
สาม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 สวยสวยสวย
ห้าร้อยเท
Head toward this point.
อืม ไม่เอาแพ้เลย อืมไม่อยากจะโม้
เออ
แรมที่สกิลด้วย
เอาใส่ เอ เค ดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ฉันมีปัญญา
ไอ้ไม่เห็นกระ
โอ้โห
กินกระสุน
โคตรโม้ เปิด Google Chrome ได้กี่แถบวะไอ้รถเทนมึงเปิด Google Chrome Google Chrome ได้กี่แถบ โอ้โห
ต้นเกมเหลือเจ็ดสิบเก้าคนแล้ว ว้าว
จอกูก็เป็น widescreen ขนาด ร้อยยี่สิบ นิ้วอ่ะ refresh rate ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย
ตอนนี้เขาบอกว่าฮักกี้มันสามารถโยนยากันได้ช่วยใช่ไหม โยนยา
พอดีว่าฟาดกูมันก็นี่ไง Origin เขาให้กูเล่นนี่เนี่ยฟรีเว้ยสองศูนย์สี่สองอ่ะ แบบ Early Access อ่ะ อืม
ฟาร์มของต่อเลย
ในแต่ปาก
โอ้ย ของเยอะขนาด
ไปแล้วไปแล้วไปเล่น Valorant แล้วพุทธกูเข้าเกมรอมึงแล้ว
ของ ของเจ็บใกล้เต็มแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยวกูเข้าเกม
ตัวอันนี้เลยเก็บของเยอะแล้วก็โดนยิงตาย
พุทธฮัลโหล
เป็นอย่างนี้แน่ๆเลย เอ็ม ซี ขอต้องการ เอ็ม ซี
พุทธ
มีคนยิงใช้ลูกโม่ยิงกันตายด้วย
มึงคุยในนี่นะเพื่อน
เถื่อนกันจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว
โอ้หมวกก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เจ๊ก็ไม่ค่อยชอบมาก
ไอ้พุทธไอ้พุทธว่าได้ข่าวว่าน้องมึงได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตนี่ตอนนี้เข่าหักเข่าแตกนะเพื่อน หึ ล้มบ้างเปล่า
อยากได้เก็บเสียงอะเอเคปืนดัง
สเก็ตบอร์ดติดไอติดไอเฟิลเจ็ตเดี๋ยวนะ
จอดรถแล้วคันหนึ่งขับรถดีกว่า
ตาไม่เราไม่ต้องเล่นเกมทีวีแข่ง
ตอนนั้นยังไม่เข็ดขับรถแล้วชนเกือบตาย ยังไม่
พูดตรงนั้นแหละเนี่ย เกมไม่เห็นหนุกเลย จะฟูซิมูเลเตอร์ไอ้เหี้ย จะฟูซิมูเลเตอร์
เฮ้ย
โหลดได้ครับ
กดผิด
โหลดได้ครับ
ทยาเล็กดีกว่า
จะได้เหยียดเหรอเหยียดสเปคคอมอ่ะ ได้สักวันหนึ่งกูจะเอาคอมมาฟาดหน้าพวกมึง สักวันหนึ่ง รถเข้าเกมยังเพื่อน เดี๋ยวกูไปคีย์บอร์ดไอ้เหี้ยรู้จักเปล่า
วงยังไม่เริ่มเลย เฮ้ยเขาจะลอยนัดเลยจังครับ เก่งจริงแล้วเนี่ยเถื่อนเถื่อนเถื่อนจัดเลยแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยในนี้มีใครตัวโตมันเพื่อน
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยวัยรุ่นโตมันต้องมามาดิ เดียวจัดอ่ะว่าเรื่องของวัยรุ่นโตมัน มายังพุทธเนี่ยรออยู่ อ๋อ ไอ้เหี้ยใส่เสื้อบอลลูฮาระเข้าโตมันโคตรเท่
สวย เราจะทางนี้เราจะทางนี้
ไอ้บอมมันจะใส่นี่นะมันจะใส่ผ้าคลุมไอ้เสื้อคลุมโตมันนะเว้ย ใส่บอลลูฮาระมา ไอ้บอมมันใส่โตมันมาเว้ย นั่นของก๊อปเกรดเอไงมึงรู้จัก
ตอนนี้อยู่ใน เดซโซนอยู่ ไปไหนไม่ได้ ระแวงไปทุกที่เลยตอนนี้เนี่ย
ของก๊อปเกรดเอไงแต่รู้จัก
ขึ้นด้านบนดีกว่า ตอนนี้ไม่ปลอดภัยเลยผมอยู่ในเดซโซน ไปไม่ได้
เออวัยรุ่นบรรลุฮาระ ไม่ใช่บรรลุฮาระดิบามันไม่ใช่เหรอเพื่อน มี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 ไอตอนที่
I need consumables.
ไม่ใช่เมื่อกี้เรามันย้อนเรื่องเรา ต้องการแทง
Marked a location. Marked a location.
อุ้ยจ้าจ้าไอ้เหี้ยโดนระเบิดอัดใส่หน้าก็ไม่เป็นไรเว้ย
Marked a location.
โดนยิงสองนัดอะเข้ากลางหลังเนี่ยเออไม่มีพลังว่ะไปไหนอิสกิไปต่างโลกไปแล้วเพื่อนไปต่างโลกไปต่างโลกกำลังบัวให้ราเชนสกิก่อนฉันช่วยฉันเถอะไปไปทางโอ้หลังก็โดนซะไอ้เหี้ยไม่ฉันไม่อยากได้แอะแอะยกมือพ่อเข้ามายังเข้าเข้ามายังเนี่ยมันอัปเดตห้าร้อยเมตรเพื่อนมึงแรงเกินนะเปล่าเพื่อนโอเคโอเครอได้รอได้
ไอ้ตัวตรงนี้
รหัสรอกูนะรหัสหลักรหัสหลักที่กูบอกอะไอ้เหี้ยไม่รู้ลงไม่รู้ลงแดงหรือไม่เหี้ยอะไรเข้าไม่ได้เลยไอ้ไอ้พูดเออมันหายไปแล้วเพื่อนอืมเพื่อนต้องการนี่เออว่าแต่เออเออว่าแต่แบบไอ้คนเทพเนี่ยถ้าซีซันมันได้ลงสนามจริงกูว่าอาวุธมันเป็นไม้กางเขนหรือเปล่าเนี่ยคนเทพอะซีซันอะซีซันของอีซูอะเอาไม้กางเขนฟาดหน้าเทพไม้กางเขนฟาดหน้าเทพอะถ้าจีซันลงจีซันแม่งลงจริงๆไอ้เหี้ย ยังไงมันก็จะได้บัตรล็อกที่ดีแล้ว มันอาจไอ้ที่อาจจะเอามันฝึกงานตัวกูแบบภาษาใต้ก็ได้แต่
ป้อง
เนี่ย
ทางลงไปงั้นลึก
เออซีโมไฮฮาโคตร แฟนแฟนอาร์ซีโมไฮฮากับโอดินนะแม่งซีโมซีโมโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย แม่งเอาไรเฟิลยิงโอดินไม่โดนใช่ไหม นะ แฟนอาร์แต่ไม่โคตรเหลี่ยมอะซีโมอะ มันเอาปืนยิงหัวโอดินตายอะ
โอเค
<laughs> โคตรเหลี่ยมเลย ไอ้เหี้ยแม่งเอาปืนไรเฟิลยิงไม่โดนใช่ไหมแล้วแม่งก็เอาปืนพกเอาปืนพกไว้ข้างหลังอะโคตรเหลี่ยมอะไอ้เหี้ย แล้วซีโม่แม่งก็แล้วซีโม่แม่งก็บอกว่าอาวุธ
หมดแล้ว เป็นของไม่ดีของแม่มาไม่กินเลยค่ะ
คือกล่องเก็บกระสุนไอ้โง่ อาวุธที่ว่าคิริให้มาคือกล่องเก็บกระสุนด้วยแต่โอดินมันคิดว่าเป็นปืนไรเฟิลไง เข้าใจปะ
โอ้
ซีโม่โคตรเหลี่ยม โอดินไม่โดนยิงหัวทีเดียวแตกเลย งง
ฟาร์มของเสร็จแล้ว ไปเลย
โอดินนะเว้ย เทพแห่งตำนานนอร์สเลยนะเว้ยโอดินนะเว้ย
ตายวงก่อนแล้ว
แพ้มือ sniper นะ
สามสิบหกคนในวงนี้เถื่อนจังวะ
โดนเอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งยิงแสกกลาง อ่ะกูเชิญมึงแล้วเพื่อนอู้เพื่อนกูแรงบนเขา
นี่นี่
ไอ้กู
แตกหนึ่ง
เชิญ เอ็มห้าหนึ่งหนึ่งสอง
Marked a location.
อ้าว
พุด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  มึงไปดูโลกิไหมเพื่อนมึงไปดูโลกิไหมเพื่อน แผนของนายมันจะพอแล้วกัน
เอ้ย ทำตัวมันทำไมตัวเกมนี้มันบางขนาดเอ้ยแล้วมาแล้วนะ
งั้น ไม่ได้ดูโลกิอ่ะ ซีรีส์โลกิอ่ะ ซีรีส์ ซีรีส์ ซีรีส์โลกิ ไม่เคยต้องมาดูเลย กูไม่รู้เรื่องกู
โอเค
นักสืบตายแล้ว ไอ้ไอ้ที่เป็นนางเอกเป็นไอ้ที่เป็นนักสืบตายแล้วเรื่องมันไม่ถึงแล้ว
อู้หูหูตูม
กูก็ไม่อยู่เกม
แรงมากแรงมาก
นักสืบตายแล้ว
อะไรกัน
เออ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อตะกี้นี้
กูก็ดูจริงๆว่าฮา
อ้าวทำไมเลือดมันไม่ลดวะ
กูดูไม่เคยดูจริงตอน คนโตแล้ว
เอ้า
กูก็ไม่เคยดู แต่มันมันอยู่มาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยอ่านตอนนี้ ไม่เห็นในเรื่อง
อืมต่อแม่ดิบดิบดิบ ต้นไม้แข็งจังวะ เออ ถ้าลองรถ นี่ขับรถเล่นจนสนุกจนเบื่อแล้วนี่
คือตอนเนี้ยแม่งโคตรตัวจริง เอออะไรทำไมเนี่ย
เครื่องร่อนเครื่องร่อน ตะกี้นี้เจอน้ำมันใช่ไหม
เออไอ้เรื่องมันดูไอ้เรื่องดัดแปลงพันธุกรรมมาก
ก็ไม่คิดว่าจะเจอ
แบบในเรื่องนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นคนแก่ที่เป็นโดนยาในเรื่องโดนตายแล้วก็โดนในเรื่อง อะไรอะดัดแปลงอะ เออแล้วเอาปืนเอานิ้วยิงแล้วก็ปุ๊บปังอะ แล้วร่างสลายไปเลย เออ ไอ้เหี้ยแม่ง เหมือนเลยนะเว้ย
ยี่สิบสามคนวง
ทำมือ
โอ้โหว่าแล้วเถื่อนมาก
ทำมือเป็นปืนแล้วก็ยิงปั้งอ่ะ
ไม่เคยเห็น
ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่มัน
เขาเล่นกันเถื่อนขนาดนี้
มันจะเรียกพระเอกหรือตัวร้ายดีเพราะตอนจบมันพระเอกเลย
ก่อน เลยนะเนี่ย
เออ
บอกเลยว่าพับจีอันเนี้ยพอแล้วสูงๆอ่ะมันจะเถื่อนมากเลย แม่งแป๊บเดียวมั่งเดือ
แต่แม่ง กูงง
แป๊บเดียวไปฆ่ากันมันมาก
คือพระเอกเรามัน ไม่มีใครรักใช่ไหม แม่กับลูกเอ้ยเมียกับลูกก็ไม่รักใช่ไหมแล้วทีนี้พระเอกมันก็ไปนั่งที่สวน พระเอกมันก็ไปนั่งที่สวนสาธารณะ พระเอกที่ก็ไปนั่งที่สวนสาธารณะใช่ไหมแล้วไปเจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งอ่ะแล้วทีเนี้ยยานเอเลี่ยนมันมาจากไหนก็ไม่รู้ตู้อี แล้วเอเลี่ยนบอกว่าโอ้ไม่ได้สนใจสภาพร่างกายของมัน
โอ้สวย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 
หมอบอกว่าเออคุณครับ ไม่มึงไม่มีทั้งหมดเลยไอ้เหี้ยเอาอวัยวะภายในก็ไม่มี หายหมดเลย แล้วทำไมพระแล้วทำไมไอ้ตัวร้ายมันต้องฆ่าคนวะ
ฮ่าฮ่า ว่า ขึ้นละนี่ มีถังน้ำมันไหม
นี่แล้วนี่แล้วเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูนั่นนี่เนี่ยมึงเห็นคนนี้
ไม่มี
ฮะกูเชิญมึงตั้งนานเพื่อน
ถ่ายน้ำมันได้ไหมวะ
เพื่อนอยู่ห้าสิบไปนะครับเพื่อน แล้วมึงอยู่ไหน คุณแปดอะไรวะ อ๋อเลซี่เหรอ กดไว้แล้วเพื่อน มันต่อจากโหดสนามนิดนึงอ่ะ เออวัยรุ่นโตเกียวมากินไทยอ่ะ
ห่าง ขับทั้งวันจนน้ำมันหมดโอ้
ว่ามึงเจอนะ ไม่ไม่ไม่มันจบที่ยี่สิบสี่ตอนเพื่อนอนิเมะจบที่ยี่สิบสี่ตอน
ของยา
คาดว่าน่าจะยี่สิบสี่ตอนอ่ะนะ
จะเสียง
เพราะว่า กูตอนแรกกูคิดว่ามีสิบสองตอนกูก็เลยแบบเอ๊ะจบจบแล้วเหรอจบที่พระเอกมันโดนแล้วหันหน้าหันหลังใส่ระเบิดแล้วมันก็ต้องเป็นตัวของตัวมันให้ได้เลย นายก็เป็นได้นะแท้งของตัวมัน นายก็เป็นได้นะทาเคมิจิตัวแท้งอ่ะ เอาแหละวันนี้เราจะมาต่อต้าน
น่าจะคนบอก
หัวหน้าหน่วยที่สามคนใหม่ ออกมาได้แล้ว
รถ เอ้ยเหลือสิบห้าคนแล้วเหรอ โว้ยวงก็ใหญ่
ไปต่างโลกซะ ซึ่ง
Attack the mark.
รู้สึกวงกำลังคานเข้ามาหา
รถบรรทุกมันมาไกลไงเพื่อนแล้วมันก็พุ่งด้วยความเร็วอะ กำลังโม้ให้ทาเคมิจิฟังอยู่เลยน่าสงสารเยอะเพื่อน ดูเยอะ
มอเตอร์ไซค์
นายน่ะไม่ไหวแล้ว อ่าโอ้
โอ้มอเตอร์ไซค์มันแรงขนาดนี้เลยเลย
กูกูกูให้กับตันตามเกมมาเกมตาย ที่นี่ตัดต่อเล่นเกมเกมตายเลย ก็หน้ากากเกมตายไง เดอะแมสเดอะแมส
อ่าผมเล่นได้แค่นี้แหละครับ ก็ขอกราบ ขอบ๊ายบาย โอเค คลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ไอ้เหี้ยไม่เป็นแล้ว
บ๊ายบาย